เคยคิดไหมครับว่าการสแกนม่านตาเพื่อแลกกับเหรียญดิจิทัลฟรีๆเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็ง ของแผนการที่ใหญ่กว่านั้นมาก เป็นแผนที่โยงใยไปถึงระดับรัฐบาล และเครือข่ายที่น่าสงสัย เรื่องนี้เริ่มต้นด้วยความหวังดี แต่จบลงด้วยการสอบสวนครั้งมโหฬารเลยครับ 1,200,000 คน โอ้โห นี่ไม่ใช่ตัวเลขเล่น ๆ นะครับ แต่มันคือจำนวนคนไทยที่ยอมมอบข้อมูลชีวภาพที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง นั่นก็คือม่านตาของเราเนี่ยให้กับโครงการปริศนานี้ โดยที่หลายคนอาจไม่รู้เลยว่า ข้อมูลของพวกเขากำลังจะถูกเอาไปทำอะไร คำถามก็คือ แล้วทำไมล่ะ อะไรที่ทำให้คนเป็นล้านๆยอมเอาข้อมูลส่วนตัวที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยนะ อย่างม่านตาเนี่ย ไปแลกกับคริปโตเคอเรนซี เดี๋ยวเราจะมาไขปริศนาที่มันซับซ้อนกว่าที่เห็นบนหน้าฉากกันครับ เอาล่ะครับ เรามาย้อนดูจุดเริ่มต้นกันก่อนเลย มันเริ่มจากข้อเสนอที่ฟังดูดีและง่ายมากๆเลยนะ ก็คือการสแกนม่านตาเพื่อแลกกับเงินดิจิทัล คือดีลมันง่ายมากเลยครับ แค่ไปสแกนม่านตาปุ๊บ เพื่อบอกว่า เฮ้ ฉันเป็นคนจริง ๆ นะ แล้วก็ได้เหรียญคริปโตที่ชื่อ WorldCoin มาฟรี ๆ เลยครับ แค่นี้เอง ง่ายขนาดนี้ใครจะไม่สนล่ะครับ คนก็เลยแห่กันไปเข้าร่วมเยอะมาก แล้วก็เร็วมากด้วย แต่เรื่องมันไม่ง่ายอย่างนั้นสิครับ อยู่ดีๆ รัฐบาล ใช่ครับ รัฐบาลที่เคยไปมีส่วนร่วมโปรโมทบริษัทที่เกี่ยวข้องกันเนี่ย กลับลำเฉยเลย สั่งปิดโครงการนี้ทันที โอ้โห นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องใหญ่ทั้งหมด ทีนี้เราก็ต้องย้อนกลับไปถามว่า เอ๊ะ แล้วก่อนที่จะโดนสั่งปิดเนี่ย โครงการนี้มันไปเอาความน่าเชื่อถือมาจากไหน คำตอบมันอยู่ที่จุดเริ่มต้นเลยครับ ข้อตกลงแปลกๆ กับหน่วยงานรัฐนี่แหละ อย่างแรกที่มันดูแปลกๆ เลยนะ คือเรื่อง MOU หรือบันทึกความเข้าใจฉบับนี้แหละครับ คือทั้งกระบวนการเลยนะ ตั้งแต่ยื่นเรื่องไปจนถึงเซ็นชื่ออนุมัติ ใช้เวลาแค่ 3 วัน ใช่ครับ ฟังไม่ผิด 3 วันเท่านั้นเอง ปกติเรื่องระดับชาตินี่เขาคุยกันเป็นเดือนๆนะครับ นี่มันเร็วแบบผิดปกติเลย คือ MOU ฉบับนี้เนี่ยเขาทำขึ้นเพื่อตั้งโครงการที่ชื่อว่า TIDC พูดง่ายๆก็คือศูนย์กลางธุรกิจดิจิทัลของไทยนั่นแหละครับ ไอเดียหลักของเขาคือจะสร้าง Sandbox ขึ้นมา นึกภาพตามนะครับ มันเหมือนสนามทดลองที่ให้เข้ามาลองเทคโนโลยีการเงินใหม่ๆ ได้แบบปลอดภัย ก่อนจะเอาไปใช้จริง ฟังดูดีใช่ไหมครับ ดูมีวิสัยทัศน์มากเลย แต่พอไปดูไส้ในจริง ๆ ว่าไอ้เจ้า Sandbox นี่จะให้ทำอะไรได้บ้าง มันเริ่มแปลก ๆ แล้วครับ คือนอกจากเรื่องปกติปกติอย่างธุรกรรมดิจิทัลเนี่ย มันดันมีเรื่องเกมออนไลน์ แล้วที่พีคสุดคือ มีพนันกีฬาด้วย ซึ่งในไทยมันยังผิดกฎหมายอยู่นะครับ นี่แหละ สัญญาณเตือนแรกที่ดังขึ้นมาเลย แล้วมันน่าสงสัยหนักขึ้นไปอีกนะครับ พอไปดูว่าใครเป็นพยานในวันเซ็นสัญญา คือโอเค มีรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลอันเนี้ยเข้าใจได้ แต่มีรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรมาด้วย ซึ่งเกี่ยวอะไรกันเนี่ย แต่ที่ช็อกไปกว่านั้นคือการมีผู้ชายที่ชื่อเบนจามินโบเยอร์อยู่ในงานด้วย คนที่ต่อมาโดนกล่าวหาว่าเป็นเครือข่ายฟอกเงินระดับโลกเลยนะครับ แล้วพอสื่อไปถามรัฐมนตรีท่านนั้นว่า ท่านมาทำอะไรในงานนี้ครับคำตอบที่ได้คือ ไปถามเรื่องสงครามหรือซีเกมได้ไหม คือเลี่ยงตอบแบบซึ่งซึ่งหน้าเลย ไม่ยอมพูดอะไรทั้งนั้น ชัดเจนเลยนะครับว่ามันมีความไม่โปร่งใสอยู่ ทีนี้คำถามคือ ไอ้ข้อตกลงแปลกๆนี้ มันไปเกี่ยวกับการสแกนม่านตาคนเป็นล้านได้ยังไง เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อจิ๊กซอว์ภาพนี้กัน เส้นทางของมันชัดเจนมากเลยครับ เริ่มจากเซ็น MOU กับบริษัทที่ชื่อ Prime Opportunity ใช่ไหมครับ จากนั้นก็มีบริษัท TIDC Group โผล่ขึ้นมา ที่เด็ดคือเอาโลโก้ของกระทรวงดี กับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติไปแปะบนเว็บเลยนะ เพื่อให้ดูน่าเชื่อถือ แล้วสุดท้ายบริษัทลูกที่ชื่อ TIDC World นี่แหละครับ คือตัวการที่นำเข้าเครื่องสแกนม่านตาเข้ามา แต่ประเด็นที่มันพีคที่สุดอยู่ตรงนี้ครับ คือหน่วยงานรัฐที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรง ทั้งสพทอ และสคสเนี่ยเขาสั่งห้ามแล้วนะครับว่า ห้ามทำโครงการนี้ แต่ในความเป็นจริงคืออะไรครับ คือมีการเดินหน้าสแกนม่านตาคนไปแล้ว1,200,000คนทั่วประเทศ นี่มันคือการไม่สนใจกฎหมายกันเลย ทางบริษัทเขาก็อ้างนะครับว่า โอ๊ย เราไม่ได้เก็บข้อมูลนะ สแกนเสร็จก็ลบทิ้ง แต่พอเจ้าหน้าที่ลองทดสอบดูง่ายๆเลย คือเอาคนที่เคยสแกนไปแล้วเนี่ย ไปลองสแกนซ้ำ ปรากฏว่า ระบบมันจำได้ครับ มันฟ้องขึ้นมาเลยว่าคนนี้เคยสแกนแล้ว โป๊ะแตกเลยสิครับ แปลว่าข้อมูลมันยังอยู่ ไม่ได้ถูกลบไปไหน แล้วเรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่ในไทยนะครับ พอสืบลึกลงไป โอ้โห มันลามไปไกลกว่านั้นเยอะเลยครับ มันทำให้เราเห็นว่าตัวละครหลักๆ ในเรื่องนี้ อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งของเครือข่ายอาชญากรรมระดับโลกเลยก็ได้ 9,000 ล้านบาท ฟังไม่ผิดครับ 9,000 ล้าน นี่คือมูลค่าทรัพย์สินของเบนจามินโบเยอร์ คนที่ไปเป็นพยานในวันเซ็น MOU นั่นแหละครับ ที่ถูกปปงอายัดไว้ ตัวเลขระดับนี้มันบอกเราได้เลยว่า องค์กรที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้มันไม่ธรรมดาแน่นอน แล้วความเชื่อมโยงของคนกลุ่มนี้มันซับซ้อนมากเลยครับ ลองดูนะ คนที่ชื่อจอร์จแทงที่เซ็น MOU เนี่ย ดันไปเป็นกรรมการบริษัทเดียวกับภรรยาของเบนจามินโบเยอร์ แล้วก็ยังโยงไปถึงประธานธนาคารใหญ่ในกัมพูชาได้อีก คือมันเป็นเครือข่ายเดียวกันหมดเลย สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็สรุปได้ว่า นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่ว่าคนไม่รู้จักกันมารวมตัวกัน แต่มันคือคนกลุ่มเดิมๆนี่แหละครับ ที่สลับหน้ากันไปนั่งในตำแหน่งต่างๆ ของบริษัทในเครือข่ายเดียวกัน เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายที่สำคัญที่สุด อันตรายจริง ๆ ของเรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่ บอกได้เลยว่ามันใหญ่กว่าแค่เรื่องข้อมูลส่วนตัวของเราเยอะครับ มันคือเรื่องความมั่นคงของประเทศเลยทีเดียว คือภาพที่คนทั่วไปเห็นเนี่ย มันคือโครงการเทคโนโลยีล้ำๆที่มีรัฐบาลหนุนหลัง ดูดีมากเลย แต่ภาพที่ฝ่ายสืบสวนเห็น คือมันอาจจะเป็นแค่ฉากบังหน้าของขบวนการฟอกเงินระดับโลก เป็นการหลอกลวงครั้งใหญ่ที่ใช้ความเชื่อมั่นของคนเป็นเครื่องมือ และภัยที่น่ากลัวที่สุด อาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่หลุดไปด้วยซ้ำนะครับ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่าการฟอกความน่าเชื่อถือ คือการเอาความน่าเชื่อถือของภาครัฐ เอาตราสัญลักษณ์ของประเทศ ไปปั๊มรับรองให้เรื่องเทาๆ กลายเป็นเรื่องขาวสะอาดในสายตาคนทั่วไป ลองคิดดูนะครับว่า ถ้าเครือข่ายแบบนี้กุมโครงสร้างดิจิทัลของประเทศไว้ได้ อะไรจะเกิดขึ้น ความปลอดภัยไซเบอร์ของชาติไปอยู่ในมือใครก็ไม่รู้ ข้อมูลม่านตาของคนล้านกว่าคน อาจจะถูกเอาไปทำเป็นบัญชีม้าดิจิทัลรุ่นใหม่ แล้วที่แย่ที่สุดเลยคืออำนาจรัฐถูกเอาไปใช้เป็นเครื่องมือของอาชญากร มันน่ากลัวมากนะครับ เรื่องทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่า สุดท้ายแล้ว ใครกันแน่ที่มีอำนาจจริง ๆ ในเมื่อตราประทับของรัฐ ซึ่งควรจะเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือที่สุด กลับถูกเอาไปใช้เพื่อประโยชน์ของคนบางกลุ่มได้